อ่ะมาถึงช่วงป้ายยากับไอเทมที่เลิศๆปังๆแล้วนะคะ ไอเทมนั้นก็คือ Snow Aura นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นไอเทมจากโปรสเปนใช้จ่ายครบ 100,000 cash หรือว่า 10,000 บาทนะคะ ก็จะได้ตั๋วแล้วก็ไปแลกไอตัวปาก Snow Aura มานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไอเทมที่ combo กับชุด Snow นะคะก็วันนี้ก็จะมี 3 ไอเทมนะคะที่จะมาเทียบ Test Damage นะคะ ก็จะมี ปาก Snow Aura ที่ combo กับชุด EP 19 นะคะ แล้วก็จะมี ปาก Wireless Security Drone นะคะ ที่ combo กับเสื้อ EP 17.2 นะคะ แล้วก็จะมีปาก Baby Gray Wolf นะคะ ที่ combo กับเสื้อ EP 18 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่เสื้อ EP 17.2 นะคะ แล้วก็ปาก Wireless Security Drone นะคะ มาดูคุณสมบัติของปาก Wireless Security Drone ก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่เราจะไม่ดูอันอื่น เราจะดูที่แบบที่มันใส่ควบคู่กันก่อนนะคะ นี่ เมื่อเราสวมใส่กับ Automatic Armor B Type หรือ Type B ก็คือสายเวทนะคะ ก็จะเพิ่ม damage ทางเวทมนต์ต่อทุกเผ่า 8% นะคะ นี่ที่เราจะได้นะคะ ที่ damage ที่เราจะได้นะ ตอนนี้ก็ใส่เสื้อนะคะ 17.2 นะคะ นี่ off MTK MTK นะคะ แล้วก็ Magic Force นะคะ นี่นะคะ ใส่การ์ดมาหวานนะคะ อ่ะ มาดู damage ที่เราทำได้กันนะคะ Conflag ก่อนนะคะ Conflag hit ละประมาณอ๋อ5ล้าน5เนาะ แล้วก็วิมนัมสแวมก็ประมาณ3ล้าน3ล้าน2 3ล้าน3เนาะ เอา3ล้าน4นะ แล้วก็มาดูที่ Lightning Land นะคะ Lightning Land ก็ประมาณ5ล้าน2นะ ประมาณนี้นะคะ ที่ทำได้นะตอนนี้นะ ของ Wireless Security Drone กับเสื้อ 17.2 นะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็น 18 EP 18 นะคะ ก็จะเป็นปาก Baby Gray Wolf นะคะ ตัวนี้ก็จะ combo กับเสื้อ 18 นะคะ เมื่อเราสวมใส่ Baby Gray Wolf นะคะ กับเสื้อนะคะ ก็จะเพิ่ม damage ทางกายภาพ แล้วก็เวทมนต์ต่อศัตรูทุกเผ่า 8% นะคะ ก็มาดู damage กันดีกว่านะคะ Baby Gray Wolf กับเสื้อ Grey Wolf Love นะคะ สายเวทนะคะ Off Mage Level 1 แล้วก็ Mage Level 3 นะคะ แล้วก็ Shadow Spell นะคะ แล้วก็การ์ดก็จะเป็น Two Eye เนาะ มาดู damage กันดีกว่านะคะ Conflag ประมาณ8ล้าน3นะคะ ก็ damage ก็เพิ่มขึ้นมา3ล้านกว่าเนาะ แล้วก็ Venom Swamp ก็ประมาณ5ล้าน5ล้าน2นะคะ5ล้าน2แล้วก็ Lightning Land ก็ประมาณ8ล้านถึงไหม ไม่ขึ้น8ล้านหรอก8ล้านถึงแล้ว ถึงปะ ไม่ถึง7ล้าน8 7ล้าน8นะคะ Conflag 8ล้าน4 Venom Swamp ประมาณ5ล้าน1 5ล้าน2แล้วก็ Lightning Land ประมาณ8ล้านถึงแล้วอ่ะ8ล้านขึ้นแล้ว8ล้าน ประมาณนี้นะคะ ต่อมาเลยนะคะ ก็จะเป็นปาก Snow Aura นะคะ นี่ตัวนี้เลยที่เด็ดเลยนะคะ คุณสมบัตินะคะ นี่เลยเอาไปเลยนะคะ All Status บวก5นะคะ แล้วก็เมื่อสวมใส่กับเสื้อ Flower Armor นะคะ ก็จะเป็นเสื้อ EP 19 เนาะนะคะ ถ้าเป็นสายกายก็จะได้ ATK 120 นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสายเวทก็จะได้ MATK 120 หน่วยนะคะ ถ้าเราใส่กับรองเท้านะคะ ก็จะ ทำกายภาพแล้วก็เวทมนต์นะคะ ต่อศัตรูทุกขนาด 10%นะคะ แล้วก็ได้ลด delay ด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นสายกายก็จะเป็นรองเท้าสายกายก็จะ Attack Speed 15%นะคะ ถ้าเป็นรองเท้าสายเวทก็จะเป็นลดร่าย 15%นะคะ ต่อมาก็คือถ้าเราสวมใส่กับมัฟนะคะ จะได้แบบถ้าเป็นมัฟสายกายก็จะตีใกล้ตีไกล 10%นะคะ แล้วถ้าเราใส่กับมัฟเวทนะคะ มัฟสายเวทก็จะได้ damage ทุกท่า 15%เลยนะคะ มาดูว่ามันจะนัวหรือเปล่านะ ใส่กันไปเป็นเซตเลยนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ เป็นเซตไปเลยนะคะ เซตก็จะมีทั้งเสื้อนะคะ เสื้อเวทนะคะ แล้วก็ รองเท้านะคะ รองเท้าเวท แล้วก็มัฟนะคะอ่ะ มาดู damage ที่เราทำได้กันดีกว่านะคะ Conflag 8ล้าน4โอ้ลดเลยแหละ เมื่อกี้8ล้าน4เนาะ แล้วก็ Venom Swamp นะคะ Venom Swamp ก็ประมาณ5ล้าน1เนาะLightning Land ก็ประมาณ7ล้าน8นะอาวุธ booster แล้วกันนะคะ ตอนนี้คือไม่ได้ใส่ปากนะคะ มาดู Conflag ประมาณ 360,000นะคะ Venom Swamp ประมาณ4ล้าน5เอ้ย450,000ประมาณ450,000นะคะ Venom Swamp แล้วก็ Lightning Land ก็ประมาณ450,000เหมือนกันปะนะคะ อันนี้คือแบบเพียวๆเลยนะคะ อ่ะ ต่อมาเราจะ test กับ Wireless Security Drone กับเสื้อ 17.2 นะคะ เวทนะคะ มาดู damage ที่เพิ่มขึ้น Conflag ก็จะเป็น 500,000 580,000นะคะ แล้วก็ Venom Swamp ก็จะเป็น 690,000หรอ ประมาณนั้นนะ อ่ะ ต่อมาก็เป็น Lightning Land ก็จะประมาณ 680,000นะคะ 680,000ค่ะประมาณนี้นะคะ อาเซตต่อมานะคะก็จะเป็น Baby Gray Wolf นะคะ แล้วก็เสื้อ Grey Wolf Love นะคะ เสื้อสายเวทนะคะ Conflag เท่าไหร่1 ล้านนะคะ1 ล้าน 1เนาะ Venom Swamp 1.2 ล้าน Lightning Land 1.2 ล้านเหมือนกันนะคะ อ่ะต่อมานะคะก็จะเป็นSnow Aura นะคะ แล้วก็เสื้อ EP 19เนาะ ถ้าใส่กับเสื้อนะคะ เราก็จะได้ MDK 120 หน่วยนะคะ อาจจะแบบ มาดู damage กันก่อนเนาะ ประมาณ800,000กว่าที่ใส่แค่เสื้อนะแบบ830,000 Venom Swamp 900,000นะ Lightning Land 900,000นะคะ อ่ะ ก็ damage เบากว่าเสื้อGrey Wolf EP 18เนาะ เพราะว่าตัวนี้ก็คือบวก 12 เนาะ แล้วก็ใส่การ์ดแบบ full แล้วเนาะ เสื้อตัวนี้เป็น full แล้วนะคะ แต่เสื้อ EP 19 มันแค่แบบใดๆนะคะ ออฟแค่แบบ ก็งบประมาณประมาณสักประมาณเท่าไหร่วะ 40M ปะ ประมาณ 40M นะ เนี่ย 40M กับพันกว่าบาทนะคะ 400 กว่าบาทกับพันกว่าบาทนะ เสื้อตัวนี้ก็เป็นพันกว่าบาทเลยนะ ไม่พันกว่าบาทเลยมั้งบวก 12อ่ะ เออ แล้ว damage ก็คือต่างกันแค่แสนกว่าเองนะ นะคะนี่เทียบกันให้ดูแล้วเนาะ นะคะ ต่อมาก็จะเป็นปาก Baby Grey Wolf แล้วก็เสื้อนะคะ แล้วก็อัพเพิ่มมัฟเข้าไปนะ มัฟ นะคะ มัฟก็จะเป็นมัฟ Grey Wolf บวก 11 นะคะ ออฟแน่นนะคะ Deck Caster แล้วก็ Powerful เนาะไทสุนะคะ มาดูนะคะ Damage ที่ทำได้เท่าไหร่เอ่ยนะ Conflag ก็ประมาณ 1.4 ล้าน ประมาณ 1.4 ล้านนะคะ Venom Swamp ก็ประมาณ 1.6 ล้าน เมื่อกี้เด้งขึ้นมา 1.6 ล้านเนาะ อีกรอบหนึ่ง อ่ะประมาณ 1.6 ล้านอ่ะ แล้วก็ Lightning Land ก็ประมาณ 1.6 ล้านอ่ะเท่ากันนะคะ 1.4 ล้าน 1.6 ล้านเนาะ อ่ะ ต่อมาจะเป็นปาก Snow นะคะ ปาก Snow Aura กับ ปาก Snow Aura แล้วก็เสื้อ EP 19 แล้วก็มัฟ EP 19 ค่ะ มาดู damage นะคะ ก็ประมาณ 1.1 ล้าน ก็ต่างกันประมาณเท่าไหร่อ่ะ 4-3 แสนเนาะ อันนี้ Conflag นะคะ แล้วก็ Venom Swamp นะคะ 1.2 ล้านก็ประมาณ 2-3 แสนเนาะประมาณไม่ต่างประมาณนี้เท่ากัน อันนี้ก็เหมือนกัน 1.3 ล้านนะคะ 2-3 แสนประมาณ 2-3 แสนนะคะ แต่นะปาก Snow Aura จะ combo ทั้งหมด 3 ส่วนนะคะ เสื้อ EP 19 แล้วก็มัฟ นะคะ แล้วก็รองเท้าอีกนะคะนี่3ส่วนไปเลยนะ มาดู damage Conflag ประมาณ 1.5 ล้านนะคะ Venom Swamp ประมาณ 1.6 ล้านนะ แล้วก็ Lightning Land ประมาณ 1.6 ล้านก็เท่ากับว่าเราใส่ 3 ส่วนนี้ก็เท่ากับปาก Baby Grey Wolf เสื้อแล้วก็มัฟนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะแพงเวอร์วังอลังการละ ก็ damage ก็ใกล้เคียงกับ 3 ส่วนนี้นะคะ แต่ราคาก็ต่างกันมากเหมือนกันนะคะ เพราะเสื้อตัวนี้ก็คือเจ็บอยู่นะ บวก 12 เจ็บ มัฟก็เจ็บนะ เป็นพันปะเนี่ย ไม่รู้สิ กับอันนี้เสื้อประมาณ 40 กว่า M รองเท้าก็ประมาณ 40 กว่า M ปะ แล้วก็มัฟก็ประมาณมัฟถูกๆอ่ะ 20-30 M ก็ประมาณ เนี่ย ประมาณนี้ละ ประมาณนี้นะคะ เอ้ย เราลืมใส่ปากสโนนี่ นี่ไปหาซื้อได้แล้วนะคะ ตอนนี้ เราก็ไม่รู้ว่าแบบมันเป็นโปรสเปนเนาะไม่ได้เอามาขายแบบดื้อๆเหมือนปากอื่นนะคะ ก็เป็นปาก Snow Aura ตัวนี้ก็เป็นโปรสเปนตอนนี้ก็คือ หมดเวลาของโปรสเปนแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือจะหาซื้อก็ได้ก็ลองหาซื้อในพรดูเนาะ ประมาณนี้นะคะ